กับสวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาพาเบิ่งการฉีดยาฆ่าหญ้าในร่องมันสำปะหลังครับ กะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวกะเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับ หัวฉีดก็ต้องมีแนวครอบแบบนี้ครับ มันกันละอองยา แล้วก็ค่อยฉีดเก็บไปทีละเคิ่งร่องครับ มันจะได้นั่น มันจะได้เก็บหญ้าไปได้หมดครับ แล้วก็เคล็ดลับในการฉีดยาฆ่าหญ้าง่ายๆ ก็คือต้องตัดท่อนพันธุ์นะครับ ประมาณจักฟุตหนึ่งครับ ประมาณฟุตหนึ่งล่ะ มันจังงอกอยู่สูงครับ ยาฆ่าหญ้าเฮาจั่งบ่ถืกกิ่งที่มันงอกมาใหม่ครับ เฮาต้องเก็บไปทีละข้างแบบนี้ครับ ทีละครึ่ง ทีละครึ่งร่องครับ เก็บไปทีละครึ่งร่อง ว่าคันเฮาเก็บไปทีเดียวเลย มันจะเก็บบ่ได้ละเอียดครับ ต้องเก็บไปทีละครึ่งร่องครับ แล้วก็กลับมาอีกเทื่อนึง ในร่องเดียวกันนะครับ ในร่องเดียวกันกลับมาอีกเทื่อนึง อันนี้ฉีดไว้แน่แล้วครับ หญ้ามันยาวก็เลยต้องฉีดไว้ก่อน ฉีดไว้ก่อนละ ครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งแปลงที่ฉีดแล้วครับ นี่ครับ จะประมาณนี้แหละครับ ฉีดแล้วเขาจะกะ 80-90% นะครับ เดี๋ยวมันจังใดเฮาก็ค่อยมาเบิ่งเรื่อยๆ คันมีงอกขึ้นมาอีกอะ เฮาก็จั่งมาเก็บอีกรอบหนึ่งครับ ข้อดีของยากลูโฟซิเนตก็คือบ่ขึ้นยอดมันครับ บ่เฮ็ดให้ยอดมันชะงักครับ ก็ดีอยู่ ผมก็เพิ่งใส่มา 2-3 ปีนี่แหละครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับผม ครับ ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับ กราบขอบคุณครับผม สวัสดีครับ